นิดหนึ่งครับเมื่อกี้ที่พี่โอภาสพูดถึงว่าเอ๊ะไอ้เงินที่เอามาทำมากมายได้เนี่ยเป็นจากเงินฮาลาลเนี่ยเห็นพูดกันเยอะมาก แล้วมันอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับ มันแปลกอย่างหนึ่ง เราเคยส่งเรื่องให้สตงผู้ตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบเรื่องกิจการฮาลาลนะฮะ การให้ตรวจสอบเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะอะไร อย่างอย่าง วัดวาอารามทุกวัดเนี่ย เขาจะต้องมีทำงบรายรับรายจ่ายทุกปี และถูกตรวจสอบโดยสองหน่วยงานด้วยนะครับปีละสองครั้งนะฮะ วัดทุกวัดนะฮะที่เป็นศาสนาพุทธนะฮะ แต่ สำนักพุทธเองก็ต้องมีทำงบรายรับรายจ่าย แต่กรรมการการอิสลามเนี่ยครับ มีทำงบ รายรับรายจ่ายหรือเปล่า แล้ววันที่เราได้ ติดตามให้สรรพากรตรวจท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ ปรากฏว่าความลับแตกครับ ปรากฏว่ามีส่งงบเฉพาะของกรรมการการอิสลามระดับประเทศที่ให้ตรวจนะฮะของจังหวัดอื่นยังไม่ได้พูดถึงนะฮะเขาบอกว่าเขามีงบแค่ปีหกสี่อย่างเดียวเป็นงบรายรับรายจ่ายแค่ของปีหกสี่อย่างเดียวปีหกห้าหกหกอะไรเขาอ้างเรื่องมีโควิดเลยนะ แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่มี ซึ่งจริงๆนะตามพรบอิสลามเนี่ยเขาจะมีบอกแล้วว่ากรรมการการอิสลามมีหน้าที่ทำเรื่องงบรายรับรายจ่าย แต่ปรากฏว่าไม่มี เลยจะต้องให้เวลาเขาไปการไปทำงบมาสรรพากรนะ และที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรมันน่าสงสัยตรงที่สตงฮะผู้ตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย ผู้ตรวจเงินแผ่นดินเมื่อมีคนร้องเนี่ยตามหลักแล้วต้องมีการตรวจสอบ ส่งเรื่องไปแล้วครั้งแรกจำได้ไหมฮะที่มสไปเนี่ยไปเป็นเกือบร้อยเลยฮะ พอรับเรื่องไป ไม่มีคำตอบกลับมาเลยฮะว่าตรวจสอบอะไรไปบ้างไม่มีสักชุดชิ้นเลยฮะ ผ่านมาเกือบปีไปติดตามอีกทีนึงปรากฏว่าถามไปถามมาเช็คไปเช็คมาเรื่องไปดองอยู่กับผู้หญิงอยู่คนหนึ่งในในสตงอยู่แผนกหนึ่ง แล้วผมถามว่าคุณไม่มีคำตอบอะไรมาเลยเหรอ เขาบอกว่าอ้างว่าเอ้ยมันไม่ไม่ต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้พยายามอ้างแบบนั้น เราอยากจะไปเจอหน้าก็ไม่ได้นะฮะก็คุยได้แค่ทางโทรศัพท์ เสร็จ ผมบอกงั้นคุณตอบมาสิเออว่าว่าตรวจสอบแล้ว ว่าไม่มีคำตอบหรืออะไรคุณตอบมา ก็ไม่ตอบจนกระทั่งเราทำหนังสือติดตามเข้าไปอีกครั้งหนึ่งฮะท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นถ้าแกะรอยดีๆตามหน้าที่ของหน่วยงานราชการแล้วแล้วไปดูป้ายนะฮะสตงเนี่ยเขาจะเขียนชัดเจนผู้ตรวจเงินแผ่นดินเลยว่า เงินของแผ่นดิน คือเงินของประชาชนฮะ ป้ายนี้หลาอยู่หน้าสตงฮะแต่พอเราให้ตรวจสอบจริงๆเรื่องเงียบกริบเลยฮะพี่โอภาส แล้วมันน่าสงสัยไง
อ่าใช่
ทำไมไม่ไปตรวจกิจการฮาลาลว่าเงินรับจ่ายมาเป็นยังไง
ใช่ ใช่ตรงนี้นะแม่
มันมีอะไรหรือเปล่าถึงไม่ตรวจสอบสตง ผู้ตรวจเงินแผ่นดินครับเพราะงั้นผมขอชี้เป้าเรื่องนี้ให้ผู้ฝ่ายความมั่นคงของประเทศไทยฮะ ลองดูหน่อยฮะว่ามันมีพิรุธอะไรในในสตงหรือเปล่าทำไมไม่ตรวจสอบ แล้วจริงๆตามหลักแล้วเนี่ย เขาจะเอาตำแหน่งหน้าที่การงานมาเสี่ยงถึงขั้น เลยถ้าเกิดเวลามีการส่งเรื่องให้หน่วยงานของรัฐแล้วไม่ทำตามไม่ได้มีแจ้งผลอะไรมาเนี่ยภายในกี่วันกี่วันน่ะมันมีความผิดถึงขั้น เอ่อเอ่อเอ่อความผิดร้ายแรงถึงมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเลยนะฮะ แต่ทำไมถึงเอาตัวเองเข้าแลกถึงการไม่ตอบคือถ้าตอบมายังไงก็ได้เนี่ยยังถือว่ามีการตอบกันมาแต่นี่ไม่ตอบ เป็นปีแล้วนะฮะเพราะงั้นเนี่ยมันเข้าความผิดร้ายแรงแล้วนะครับสตงผู้ตรวจเงินแผ่นดินไทยนะฮะ คุณไปไปปิดความลับอะไรให้ฮาลาลเขาหรือเปล่าคุณถึงไม่ตรวจสอบว่ารายรับเข้าเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่ กลัวอะไรหรือเปล่า มีอะไรกันหรือเปล่าฮะ ถึงต้องช่วยกันปกปิดครับ นะครับสรรพากรตรวจแล้วนะฮะขนาดสรรพากรยังตรวจนะฮะแล้วสตงทำไมไม่ตรวจ นะครับ กลัวความลับจะแตกไปปิดความลับอะไรให้เขาหรือเปล่าครับ ขอสอบถามนะฮะ นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตามต่อสตงนะฮะน่าสงสัยละทำไมถึงไม่ตอบ
ครับ
เออผิดปกติมากๆเลย
ดี ดี
กลัวว่าเงินที่ถูกเอาไปใช้ทำอย่างอื่นหรือเปล่านะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวเราตามต่อฮะไม่ต้องเป็นห่วงฮะครับ
ดีครับ ใช่ พวกเราทุกที่
ครับอ่ะไปต่อเลยฮะข้อสิบแปดนี้ ไปกี้แล้วว่า ไอ้สิบเจ็ดใช่ไหมฮะบ่อนบ่อนไปแล้ว วิธีแก้มีไหมฮะข้อสิบเจ็ด การชักจูงให้คนไทยไปเล่นการพนัน นะครับในบ่อนคาสิโนที่มีชาวมาเลเซียและชาวมุสลิมเป็นเจ้าของเนี่ยฮะ มีวิธีแก้ไหมครับ <laughs> มันมีคนไปชักจูงอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้มันมันมันไม่ต้องไปไปถึงที่มาเลเซียหรือตะเข็บชายแดนแล้วฮะอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมส่งมาเลยว่า เชียร์ก็ตั้งแต่การพนันออนไลน์เลยอ่ะเป็นออนไลน์ก็มีเลยนะฮะแม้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 ไม่ได้ไปอยู่ที่มาเลเซียเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ไหนก็แต่เชียร์ให้เล่นการพนันออนไลน์ได้เลยอ่ะนะฮะเออแล้วจะแก้ยังไง
เออ ออนไลน์เออใช่ผม